ดี เจ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
แน่นอนนะคะสำหรับใครที่ขอเพลงนะคะเราปิดท้ายกันที่ดาวสี่โอไมนะคะเราเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งค่ะอยากจะกอดเธอนานๆสำหรับ Black Heart นะคะเรามาต่อกันที่อุบัติเหตุนะคะ Love Accident นะคะสี่โมงเย็นยี่สิบเอ็ดนาทีอย่างที่บอกกันของวันพฤหัสวันนี้จะหมดสัปดาห์แล้วคุณผู้ฟังสนใจข่าวคราวอะไรมากเป็นพิเศษพี่กวงข่าวไหนเมื่อกี้เราคุยอะไรกันไว้นะ ที่เราคุยค้างกันไว้อะ
เรื่อง
เรื่องอะไรนะทำไมลืม เออเราคุยค้างกันนะแล้วเราลืม
ดาวพลูโต
อ่าเราคุย
อืม
ถามถามคุณผู้ฟังตอนเด็กเราเรียนหนังสือใช่ไหม
อืม
มันจะมีเรื่องของ
ดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์ใช่ปะ
อืม ในระบบสุริยะจักรวาล อืม
ก็ท่องกันใหญ่อะโลกอยู่อันดับที่ไหนสามปะ
อืม อืม
จะมีพระอาทิตย์ใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะมีดาวบริวารใช่ไหม
ใช่ ดาวบริวาร
ใครเป็นบริวารใครแล้วจะต้องมีเท่าไหร่
อืม
ทำไมเราต้องท่องขนาดนั้นวะ
ไม่รู้
มันได้อะไรขึ้นมาคือมันก็คงต้องรู้ทุกวิชา
อืม อืม
อย่างน้อยเรารู้ว่าถ้าเราหลงป่าเราเกาะติดดาวเหนือ
อืม
ดาวเหนือจะพาให้เราไปทางทิศเหนือเราเกาะไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราจะไปทิศใต้แล้วเราเกาะเหนือไปเรื่อยๆเราก็หลงปะ
อืม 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 เราก็หันหลังให้เหนือไง
แล้วก็ถอยหลังเดินเป็น moonwalk อ่ะ
อืมอืม
<coughs> ถูกปะ
อืม
และเราก็จะต้องรู้ตั้งแต่เด็กมันต้องท่องจริงนะคุณผู้ฟังมันอยู่กับการท่องอ่ะ ถ้าอ้อมถามคำถามตอนนี้
อืม
ไม่ต้องเปิดอ้อมชอบให้ถามแบบไม่ต้องเปิดอ่ะ
อืม
ดาวพลูโตสำหรับเราอ่ะถ้าเราพูดถึงดาวพลูโตคุณคิดถึงอะไร
อืม
คือของคุณคือ
ก็คือดาวที่อยู่ไกลที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล อืม
คือดาวไม่ได้บอกว่าเล็กที่สุดนะ
ไม่ได้เล็ก ไม่ได้เล็ก
ขนาดเนี่ยไม่ได้พูดแต่เราพูดแค่
อืม ๆ อืม ระยะทาง
ความไกลระยะทางคุณพี่กวงบอกว่าเป็นดาวที่อยู่ไกลที่สุดนะคะเป็นดาวเคราะห์ใช่ไหมคะ
อืม ๆ อืม อืม อืมใช่ ดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์คุณผู้ฟังล่ะคะถ้าเราไม่ดูเฉลยไม่ search อะไรเลยสำหรับคุณดาวพลูโตคืออะไรนะคะระหว่างนี้อ้อมจะขอบอกคุณผู้ฟังก่อนว่า
อืม
ไอ้เรื่องอาหารสมองเราก็เรื่องหนึ่งสุขภาพเราก็ต้องดูแลควบคู่กันไปถูกไหมพี่กวงสุขภาพเราจะดีเราดูนี่นั่นกินอร่อยกินดีทุกอย่างมันก็จะดีค่ะฟรุตมาเนียผลไม้อบแห้งเพื่อสุขภาพคัดสรรและนำเข้าจากต่างประเทศเคี้ยวเพลินอร่อยแบบไม่รู้สึกผิดไฟเบอร์สูงพกง่ายกินได้ทุกที่ทุกเวลาเป็น
ถูกครับ
snack เพื่อสุขภาพจะกินเล่นก็ได้หรือจับคู่กับเมนู clean ก็อร่อยมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะคะตอบโจทย์ทั้งวัยเรียนและวัยทำงานตามไลฟ์สไตล์ของคุณฟรุตมาเนียอร่อยและสุขภาพดีในแบบที่คุณเลือกหาซื้อได้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือสั่งออนไลน์ก็สะดวกฟรุตมาเนียเรื่องดีๆมีได้ทุกวันส่วนเรื่องของอ้อมนั้นคือเมื่อพูดถึงดาวพลูโตเขาคืออะไร
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
คลุมโปงไปด้วยกันนะคะ อังคารหน้ากับเก่งกับน้ำปิงนะคะน่ารักนะคะ เก่งน้ำปิงนะคะ จากเขมจิราต้องรอด เขาต้องรอดแหละเรตติ้งเขาก็ดีเลยแหละคุณผู้ฟังติดตามได้นะคะ อังคารหน้าเจอกันสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X